ข้าคงต้องหาร้านตัดชุดแล้วล่ะ ชุดข้าคงจะบางไป
อ๋อค่ายแบ่งชุดท่านแบบเปิดไหล่ข้างหนึ่ง
ไปกันเถอะ
อันนี้ขนาดข้าไม่ได้แต่งตัวโป๊แล้วนะ
ข้าจะพา ข้าอาจจะพาพวกท่านหลงก็ได้นะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรหรอก
ข้าไม่ค่อย
โอ้
ผจญภัย
ข้าไม่เคยข้าไม่ค่อยมาที่นี่พันปีมาที่นี่ครั้งหนึ่งมั้ง
ท่านอายุเป็นพันปีแล้วหรือ
ข้าจำไม่ได้ข้านานมาก
ปึ๊บ
เอ๊ะหรือเปล่าหวังว่าข้าจะไม่พาท่านมาผิดทาง
ข้าก็หวังงั้นนะ
ถ้ามาผิดทางก็ไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อ
ไปทางขวาแต่ข้าว่าข้าพาท่านมาผิดทาง
ปึ๊บ อ๋อ
หรือว่าท่านจะให้ข้าบินไปดูลาดเลาไหม
ท่านบินได้ด้วยเหรอ
ข้าบินได้
แล้วนี่
ข้าว่าแล้ว
บ้านใคร
ข้าพาพวกท่านมามาผิดทาง
ปึ๊บ
ข้าพาพวกท่านมาผิดทางจริงด้วย
อ้าว
นี่คือเอ่อเมื่อกี้ที่ท่านเห็นคือบ้านของสิงโตในเมืองเราท่านไปไหนแล้ว
สิงโตเหรอ
ข้ากำลังเดินไป
ข้าไม่ได้เจอสิงโตนานละ
ใช่เขาคือ เขาเป็นสิงโตในเมืองเราเขามีชื่อว่าเลโอ
อืม
เดี๋ยวข้าขอคิดแป๊บนึงท่านจะให้ข้าบินไปดูหรือเปล่า
ตามแต่ท่านสะดวกเลย
อ๋อทางนี้
ปึ๊บปึ๊บ
แต่ข้าข้าพาเคลื่อนย้ายพวกท่านไปแล้วกันนะ
อ๋อนี่ท่านใช้พลังอำ
ท่านใช้เวทเคลื่อนย้ายไง
ข้าอยู่มายาวนานข้าใช้พลังได้หมดนั่นแหละข้าอยู่มายาวนานมากเกือบหมื่นปีเลยละมั้ง
โอ้
อืม ข้ามีอายุได้ไม่นาน
ของข้าก็ก็นานอยู่แต่ว่าไม่ค่อยนานเท่ากับผู้ท่าน
ข้านานสุดที่อยู่มาก็หนึ่งพันสี่ร้อย
เปล่า
พันสี่ร้อย
แล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็วนซ้ำวัฏจักรวนลูปลูปเดิม
ก็เหมือนฟีนิกซ์เลย
อุ๊ย ใช่
ข้าว่าเจ้าน่าจะเป็นฟีนิกซ์
งั้นหรือ
ถ้าข้าคาดเดาไม่ผิดอะนะ
ถ้าข้าเป็นฟีนิกซ์จริงข้าคงต้องเจอ
เออ
ฟีนิกซ์ตัวอื่นๆแล้วสิ
ฟีนิกซ์แต่ละตัวต่างแยกทางออกจากกัน แฮะ ทำไมข้ามาเจอหมู่บ้านอื่นได้ ข้าจะหลงทางจริงๆอย่างนั้นเหรอ
อืมก็ของของ
เอะ
อืม
ข้าไปมาติเวิร์
เอา
เรากลับเมืองกันไหม
เรากลับเมืองทางไหนล่ะ
อืมน่าต้องตามเส้นทางที่มัน เหมือนเป็นเส้นทางนี่หว่า
เราต้องกลับทางเดิม
เราต้องอ่าใช่ เออเออ
ในเมืองอมนุษย์นี่มี พวกแบบเครื่องดื่มอะไรไหมนะ ข้าเหมือน
ข้าว่า อืม ท่านอ่าฟูมูน่าจะนี่ละน่าจะหมดตัวหมดตัวจริงละ แต่ถ้าเจ้าบอกอ่าและพวกบาร์นี้น่าจะมีนะเครื่องดื่ม
อืม
เอ้ย
ดูท่าน่าจะอินเซไคไปนานอยู่ ลวก
ใช่
คุณลวก
อุ๊ย
อืม
ท่านโซ
ค่า
อ๋อข้าคิดว่าท่าน
ค่าขึ้นยังไงดีแล้วเนี่ย
โอ้
อ๋อ
ข้ากลับมา
อืม
ตอนนี้
แล้ว
โอเค
ข้าไปคุยกับ บุคคลคนหนึ่งมาที่อยู่ในมัลติเวิร์ส
อืม
อ๋อ
เขามีชื่อว่าซามูเอล
ซามูเอล
ฮะ
เขาบอกว่า มีหน้าที่ให้ข้าทำ ที่จะต้องไปเล่นอ่าไปฆ่าคนคนหนึ่ง
อืม
อ๋อ ทางไหนเอาทางตรงไป
ท่านขึ้นได้ไหม ท่าน
อ่ะ
ท่านขึ้นไหวไหม
อ่านะ
ไว้
ข้ารู้สึกเหมือนข้าแหลกข้าหน่วงมาก
ข้าก็รู้สึก
ข้าขอโทษ
ข้ารู้สึกว่า
มันหน่วงเพราะว่าข้าเป็นคนเปิดแมป
อืม แป๊บนะ เรามาถูกทางใช่ไหม
ชึบ
อ๋อ
โอ้ยข้าตกใจ
มาถูกแล้ว แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
ถูกต้อง
ข้า
อ่า
เดี๋ยวข้าเดินดูให้ ข้ายังอยากจะไปอยู่ไหมน่ะ
ข้าว่าไม่ดีกว่าดูท่าจะลึกลับเกิน
โอเค
ท่าน
คือเหมือนข้าจะโดนบังตา
อืม
ท่านเดินไปตามทางเลย
อืม
ท่านจะเจอ
เนื้ออร่อยนะเนี่ย
อ๋อท่านชอบกินเนื้อ
ใช่ข้าชอบ ทำไมเหรอ ข้าว่าสัตว์ข้าว่าอมนุษย์ทุกตนก็ชอบกินเนื้อนะ
อ๋อน่าจะข้าว่าบางตนนะ ข้าว่าได้ยินที่นั่นมีกระต่ายด้วย
กระต่ายหรือ ข้าไม่เจอกระต่ายมานานแล้วนะ
ใช่ ข้าก็ไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันแต่เหมือนเขาอ่า มีภูมิหลังที่แย่นะ
อืม
อ๋อข้าว่าข้าจะใช้พลังเยอะเกินไป
โอ้ ไม่ใช่ว่าข้าข้าต้องโทษ
ข้าขอพัก
ท่านอีกใช่ไหม
ข้าเห็น
ยังไง
น่าจะ
เออ
ไฟ ไฟที่นี่อยู่ยงอยู่คงอยู่ยงคงกระพันดีนะ
ใช่ข้าก็ว่างั้นแหละ
ท่าน
อืม
ท่านเป็นฟีนิกซ์ใช่ไหม
ข้าไม่รู้สิ อาจจะใช่ละมั้ง
ท่านเกิดใหม่ จากอะไรอ่ะ
เออเอม เท่าฐาน
โอเค
ยังไงเราเห็นเมืองแล้ว
ไม่พาท่านหลงหรอก ใครพากันใครหลงกันไม่เห็นมี แต่ข้าพาท่านไปที่ ที่หนึ่งได้ ข้าพาท่านไปเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ได้แต่ข้าไม่รู้ ที่น่าจะอนุญาตหรือเปล่า
อืมข้าว่าจะไม่ถ้าพูดถึงอ่าพวกสัตว์อะไรพวกนี้ เออข้าตกน้ำ
เอ๊ะ
หนาวนี้
เซบับ ข้าขอเอ่อส่งพลังจิตไปแป๊บนึงนะข้าไม่รู้ว่าที่
ได้เลย
ได้เลยข้า ข้าเป็นน้ำฝาทนไว้
ข้าต้องไปหาคนที่ชื่อว่าเบลเซบับ
<coughs>
เขาเป็นใคร เขาอยู่ที่
ข้าว่าน่าจะเกิดเรื่องใหญ่น่าดู ดูท่าละ
อืม
ไม่ท่าน ท่านเทพแห่งกาลเวลาเขา เรียกตัวนะ
ทำไม อ๋อ คนไหนอะมีสองคนนี่
ซามูเอล ระบบ
โอเคเลย อ๋อนี่
ข้าพาพวกท่านไปที่ที่หนึ่งนะ
อ๋อใช่ เหมือนเขาก็ทักเหมือนกันว่าเขาจะข้ามไปนี่อะไร เอสกิโมตอน
ข้ามีทางให้ท่านเลือกระหว่างทางที่หนึ่งกับทางที่สอง
คืออะไรอ่ะ
ข้าให้พวกท่านสุ่ม ซ้ายกับขวา
อ่ะท่านเรื่องอะไร
ข้าเลือก
ท่านโซ
ข้าเลือกซ้ายดีกว่า
ท่านเลือกขวา
ถ้าท่านแยกจากกันข้าว่ามันน่าจะไม่ปลอดภัย
อ่ะข้าซ้ายด้วยกันนะ ท่านทั่ว ถ้าข้าคิดว่ามันน่ามีอะไรข้าก็เลยเลือก อึ๊บ
แล้วนี่พ่อข้าต้องตามท่านไปไหม
ใช่ ข้าจะพาท่านไปที่ที่หนึ่ง ข้าจะพาพวกท่านไปหาที่ที่ มีในนิยาย สัตว์ที่มีในนิยาย สถานที่ที่สัตว์พวกนั้นอยู่ แต่ว่า ไม่มีสัตว์พวกนั้นอยู่ ไม่มีสิ่งนั้นอยู่
อ๋อ มันเป็นที่ที่เคยอยู่เหรอ
ใช่ มันเป็นที่ที่เคยอยู่ แต่ข้าไม่มั่นใจว่ามันจะมีคนอยู่หรือว่ามาทำร้ายพวกเจ้าไหม แต่ ข้าว่าไม่มีหรอกมั้ง
อึ๊บ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
อุ๊ย ข้าว่าข้าจะโดนผีหลอก
เอาไว้ก่อน แต่ อันนี้เสียงคุณหนุ่มกบเขียวดังมาก
ขอขอโลครับ ขอโล ขอโล ขอโล
ให้โลอยู่
ตัวท่านไม่อยู่นี่ ข้ากำลังหาหน้าเมือง รู้ท่านพอจะรู้ไหมว่าหน้าเมืองอยู่ไหน
นี่ไงท่าน
ถ้าว่า
ฮะ
เนี่ยหน้าเมือง
โอเค
อึบอึบ
อ๋อ อ๋อ
จะได้
ท่านออกความปลอดภัยของพวกท่าน
อืม
ท่านมาอยู่ตรงกลาง
อึบ
คนต่อไป
ได้เลยกันนะ อึบ
ที่นี่
ตอนนี้ตอนนี้ภาพข้าไม่โหลด
ข้า ข้าขยับไม่ได้
ท่านโปรดรอ
อ๋อโอเค
ที่นี่เป็นเขตแดนศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ พูดตัว
ถ้าจะบอกว่าภาพภาพยังไม่โหลด
อ๋อ
เอาโหลดแล้ว
โอเค
หรือที่พวกท่าน ไปอ่านในนิยายหรือว่าที่ได้ยินกันว่า แฟรี่
อ๋อ
อืม
ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหล่าแฟรี่เคยอยู่ แต่ ไม่กี่ พันปีมานี้เกิดสงครามทำให้ เหล่าแฟรี่ต้อง สถานที่อยู่ เนื่องจากมีเหล่ามนุษย์ที่ต้องการ ปีกและผงแฟรี่เพื่อมา ทำในการ ต่อสู้หรือว่าเครื่องประดับต่างๆ
อ่า
อืม
พวกแฟรี่เลย ไม่สาม แล้วก็ ในตั้งแต่เห็น หลายตัวถูก ฆ่าตายเป็นจำนวนมาก ข้า ไม่ทราบเลยว่าพวกเขา หนีตายไปแปลงกาย หลบซ่อนแต่ละเมือง เมืองอมนุษย์มีแฟรี่ คอยดูแลแกนกลางหัวใจของเมือง เมืองเอสกิโม มีแฟรี่ชั้นสูง คอยปกป้องดาบศักดิ์สิทธิ์ เมืองทะเลทรายข้าไม่แน่ใจว่าที่นั่นยังมีแฟรี่ สามารถรู้ข่าวสารอะไรจากตรงนั้นได้เลย แล้วก็เมืองวาเดน ช่างมันเถอะ
ทำไมเหรอท่าน
ประเทศส่วนใหญ่ที่มนุษย์เขาคิดว่าจะสูญพันธุ์จากสงคราม ตัวในการ ประชุมโลก ของแต่ของสี่อาณาจักร เขาเปิดตัวอาณาจักรใต้ดินอาณาจักรที่เขาได้อยู่
หึ อย่างนี้ดีท่าน ข้างบนนั้นมีอะไรเหรอท่าน
ถ้าเห็นคนอะ
เห็นคนเหรอ
คนที่เราคุ้นเคยกันดี
อืม
เออไม่ใช่สิ
ข้าไม่รู้ว่าเขาดูแลที่นั่นหรือเปล่าแต่ข้าไม่เคยเห็นเขาเลย ท่านจะลองขึ้นไปดูไหมแต่ข้าแนะนำว่าอย่าไปแตะสิ่งของพวกนั้นนะ สิ่งของต่างๆ
ท่านโซจะไปดู อ๋อท่านไปเลย
โอ้ข้า
ดูท่านมัน
ข้าอยากเกิดมาขายาว
ข้าอยากดูเป็นกระต่ายอะแต่ว่าข้าได้อยู่
งั้นสักครู่ โอ้ข้าลืม
อะไรเหรอ
ข้าไม่ได้เอาพลุมา
อ่าข้ามีอ๋อแบบแต่ว่ามันจะเจ็บ กันนะ อ่ะ
โอเค
ของข้าเป็นแนว จี๊ด
ข้าก็พอเข้าใจอยู่ว่าข้าบินได้แต่ทำไมข้าไม่ยอมบิน
มันลำบากกับข้าข้ามา
มันลำบากกว่าการขึ้น
โอ้ท่าน
โอ้
ข้าตก อ่าท่านไหวไหมท่านโซ
ข้าไหวข้าไหวอุ้ยข้า อุ้ย
โอ้ท่าน โอ้ท่าน
สงสัย
เมื่อกี้เขาอยู่ตรง
ขึ้นไป
สงสัยข้าบินไม่ได้บินนาน
อ๋อ ว้าว
ข้าไม่เคยมาด้านบนนี้มาก่อน
มันคืออะไรอะ
น่า
มันเป็นสถานที่ที่อันตรายนะข้าพอจะรู้แล้วว่าทำไมถึงมีผู้ดูแลอยู่ ที่นี่
มันมันเคยมันมีด้วยเหรอข้าดูเหมือน
ข้าว่าท่านอย่าควรอย่าใกล้จะดีกว่า
หลัง
ที่ท่านเห็นอยู่คืออีก อีกที่หนึ่ง ข้าไม่รู้ว่าข้าลืมไปว่าท่านเนี่ยเด็กอยู่แล้วเพิ่งเกิดที่จะยังไม่ค่อยทันสงครามแต่ละต่าง แต่ว่าที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ ประตูเข้าเขตแดนมังกร โอ๊ยข้าโดนดึงตัวข้าโดนเรียกอีกแล้ว
อืม โอเค
ข้าท้อ
โอเคเลยท่าน
มังกรเหรอ
ใช่ทางที่ดีเจ้าอย่าเจ้าอย่าเพิ่งไปเลยดีกว่า เจ้าอย่าไปเลยดีกว่านะ
มันก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องไปอยู่แล้วล่ะ
ถูกต้อง
มันก็เหมือนเผ่าพันธุ์อื่นๆนั่นแหละต้องการความสงบ
เหมือนเผ่าพันธุ์ที่ท่านเป็นอยู่ เผ่าพันธุ์ของพวกท่าน เผ่าพันธุ์ต่างๆนะเช่นเผ่าพันธุ์ที่คิดว่าจะ
ท่านเอาเทียนสีดำมาคืนข้าเหรอ
อืม
แค่ขอโทษนะแต่เทียนสีดำที่ท่านว่าใช่ไหมท่านท่านบอกข้าว่าให้ทิ้งไปข้าก็เลยทิ้งไปเลยข้าไม่ได้เก็บไว้กับตัวเลยเข้ามาที่นี่ก็สวยนะ
เพราะว่างั้นอุ้ยท่าน
ข้าไม่ชอบน้ำ
กระโดดเรียกตัว
ท่านมาตามหา
พวกท่านไม่ได้เก็บมันไว้เหรอ
เอ่อ
ข้าไม่ได้เก็บไว้
ข้าเก็บไว้
ข้าจะไม่คุ้มครองพวกท่านอีกแล้ว
เดี๋ยว
เพราะว่าผู้ดูแลที่นี่จะน้อยใจ
ถ้าท่านบอกเอง
คือข้าข้าว่าข้าน่าจะซื่อไป
ข้าคิดว่าเป็นที่ข้าคิดว่าเจ้าขโมยอ่าท่านนะท่านขโมยมาจากศาลเจ้า
ข้าว่าข้าน่าจะซื่อไป
ไม่ใช่หรอก ท่านบอกไง
เราจะกลับเมืองกันไหม
เรากลับมากันดีกว่า
รอข้าด้วยรอข้าก่อน
อ๋อ
โอเค
ข้าเป็นมาต่อดีกว่า ข้าอยากเห็นตอนที่มันเจริญนะมันน่าจะสวยมากเลย
ใช่
ข้ามาแล้ว เอ่อ
อืม
ท่านคนเมื่อกี้หายไปไหน แป๊บนึงนะ
ข้าว่าเขาน้อยใจที่ข้าทิ้งเทียนไว้แล้วน่ะ
เหมือน ใช่
ไปได้เขากลับมาใช่ไหมอะ เขาชื่ออะไรนะ
เอา
อืม ท่านนิโครหรือเปล่าท่านนิโคร
นิโคล
อย่างน้อยปรากฏตัวต่อหน้าท่านฟูมูลแล้วกัน ข้าไม่ข้าว่าข้าน่าจะสื่อไปก็เขาบอกกับข้าว่า
ค่ะ
<laughs> ทิ้งเทียนสีดำได้แล้วข้าก็เลยทิ้งไปเลย
ท่านนิโคล แน่ เฮ้ ท่านไปไหน ข้านับหนึ่งถึงสิบถ้าหากท่านไม่ยอมมาข้าจะเผาที่นี่ทิ้งซะ
เออเดี๋ยวนะ
เก้า
รอดไม่ดีหรอวะ ใจก่อน
เจ็ด หก
แล้วถ้าที่
ห้า
ท่าน
สี่
ทิ้งไม่ได้ แล้วบอกว่า เป็นที่
สาม
สมัยก่อน
สอง อย่าให้ นะ ข้าจะเอาเทียนสีดำนี่ฟาดมา
ข้าเห็นเจ้าพยายามเรียกข้าน่ะ ข้าไม่ได้สนหรอกว่าเจ้าจะเผาข้าหรือว่าอะไร
โอ้ ไม่ใช่คนจาก หมู่บ้านอื่น ท่านอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว
ข้าอยู่แบบไม่รู้วันรู้คืน
ท่านอยู่ ตอนที่เหล่าแฟรี่อยู่หรือเปล่า
ข้าอยู่ก่อนเหล่าแฟรี่
เอ๊ะ ไม่อยากรู้เลยแฮะ แต่ว่า
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีไอ้พวกนี้โผล่ขึ้นมาเลย ข้าชักจะรำคาญ แต่อย่างน้อยมันก็สบายกว่า
พวกไหน น้ำ
สิ่งก่อสร้าง
อ๋อ สิ่งก่อสร้าง เป็นสิ่งก่อสร้างที่เหล่าแฟรี่ทำสร้างขึ้นจากธรรมชาติน่ะ
พวกเจ้าไม่ได้ขอขมาข้าเลย
อ่ะ ท่านอยากได้อะไรว่ามา
เอา
ข้าอยากได้เทียนสีดำของข้าคืน
ข้าขออภัย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ด้วย ไม่ใช่อันนี้ด้วย
ข้าขออภัยได้ไหมล่ะก็
อันไหน
สีเลี่ยมที่ท่านให้ข้ากันหรือ
เอ๊ะ
ไม่มี ไม่มีเลยทั้งอัน
มันก็ไม่ต้องเอา
อ๋อ
พวกท่านมาทำอะไรกันที่นี่
ท่านอายุเท่าไหร่
ข้าจะไปรู้อายุไหม
ข้ามา
ข้าบอกว่าข้าอยู่ที่นี่แบบไม่รู้วันรู้คืน
อย่าข้ามานะข้าขอวิญญาณข้าขอหายตัวก่อน
อ่ะ
โอ้ย
โอเคงั้นท่านเป็นอะไรตอนนี้ทูตสวรรค์
หาย ข้าไม่ได้เป็นอะไร
ผู้ดูแลหรือเทพี
ข้าไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น
มนุษย์
ข้าไม่มีตัวตน
ผีวิญญาณสัมภเวสีเร่ร่อน
สัมภเวสีเร่ร่อน
ท่านเป็นอะไร
ข้าเนี่ยนะ ข้าไม่ไปรวมกับชั้นต่ำพวกนั้นหรอกนะ
ท่านเป็นอะไรกันล่ะจิตวิญญาณเหรอ
ข้าไม่รู้ ข้าจะไปรู้สถานะตัวเองเหรอ เดี๋ยวนี้พวกเจ้าเรียกมันว่าอะไร คนที่ประจำอยู่ที่นี่น่ะ
เอ่อเจ้าที่
เจ้าที่
เจ้าที่ ฟังดูดีนี่
ข้าต้องตั้งศาลเจ้าให้ท่านไหม
เจ้าจะตั้งอะไรอีก
ศาลพระภูมิ
ข้าไม่ชอบเลย ข้าไม่เอา
ที่นี่คือที่ของท่านเหรอ
ที่นี่คือแดนของข้า แต่สิ่งก่อสร้างนี้ไม่ใช่ของข้า
อาณาเขต พอเข้าใจอยู่
ถ้าพวกเจ้าไม่มีอะไรแล้ว ข้าจะไปอย่าก่อปัญหาอะไรอีก
อ้าวแล้วค่ะข้ายังไม่ทันได้ถามโอเคแค่อยากจะถามประตูด้านบนสร้างมาตั้งแต่ไหนพอตั้งแต่ตอนแฟรี่อยู่ก็ไม่เห็นมีเลย
น่าจะสร้างหลังจากตอนที่อ่าแพรรี่ถูกโจมตีหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
อืมอันนี้ค่ะ
น่าจะเกิดตอนสงคราม
อ่าใช่ติดติดลงกันว่า
ถ้าไม่ได้มาที่นี่มาเลยค่ะ
โอ้
อ๋อเขาวงกต
ถ้าเราดูนะข้าชอบดูที่นี่ตอนพระอาทิตย์ตกดินพระอาทิตย์จะตรงกับรูปปั้น เมื่อตกดินพระอาทิตย์มันจะตรงกับหัวรูปปั้นพอดีนะแล้วก็ไม่ใช่แค่พระอาทิตย์ก็จะเป็นพระจันทร์ด้วยที่ตกทางนั้นจันทร์ก็ไม่เคยตกนะพระจันทร์ก็ขึ้นอยู่ตลอดเริ่มแล้ว